ยิ่งโสดยิ่งสวย ชุดที่ใส่ของปรางกัญญ์ณรัณ เรียกได้ว่าสวยตลอดเวลาจริงๆค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยปรางกัญญ์ณรัณ เพราะรูปร่างสุดผอมในช่วงนี้ที่ทำให้ใส่อะไรก็เป๊ะ และช่วงนี้ที่ปรางก็บอกว่ากำลังโฟกัสที่งานและครอบครัว ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงให้คุณแม่ไปอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดเธอก็ได้เผยลุคที่ทำให้หนุ่มๆต้องใจละลายแน่นอนค่ะ โดยได้หยิบเสื้อลูกไม้สีขาวมาใส่ แต่เป็นเสื้อซีทรูสุดเซ็กซี่ แหวกอกลึกสุดใจ พร้อมกับรอยยิ้มหวานๆกระชากใจแฟนๆ แถมยังใจดีโพสต์ให้หลายช็อตอีกด้วยค่ะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆกดไลค์กันรัวๆเลยค่ะ